การแปลงเลขฐานสิบเป็นฐาน สิบหก สามแปดสองฐานสิบเท่ากับเท่าไรฐาน สิบหก ให้เขียนตัวเลขประจำหลักเริ่มจากหนึ่งและคูณสองไปเรื่อยๆ จะได้เท่ากับ หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สามสอง หกสิบสี่ ร้อยยี่สิบแปด และสองร้อยห้าสิบหก จากนั้นตัวที่เลือกให้ใส่เป็นเลขหนึ่งและตัวที่ไม่ได้เลือกให้ใส่เป็นเลขศูนย์ เมื่อเป็นฐานสองแล้วเราจะใช้วิธีการบิดให้กลายเป็นฐาน สิบหก โดยใช้สี่บิตแบ่งออกมาเป็น หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 และหนึ่ง เมื่อไม่พอให้เติมศูนย์เพื่อให้ครบสี่ หนึ่ง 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 ศูนย์ เท่ากับ สิบสี่ ศูนย์ หนึ่ง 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 เท่ากับ เจ็ด และ ศูนย์ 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 หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง จากนั้นให้เปลี่ยน สิบสี่ เป็น e เนื่องจากฐาน สิบหก มีตัวเลข ศูนย์ ถึง เก้า และ a ถึง f a แทนด้วย สิบ b แทนด้วย สิบเอ็ด c แทนด้วย สิบสอง d แทนด้วย สิบสาม และ e แทนด้วย สิบสี่ f แทนด้วย สิบห้า ดังนั้น สามแปดสอง ฐาน สิบ จะเท่ากับ หนึ่งเจ็ด e ฐาน สิบหก